กับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอ่าวันนี้นะครับช่องศีขรภูมิทีวีวันนี้นะครับได้เดินทางมาหาป้าเตือนนะครับ มาขอ เลขเด็ด กับป้าเตือนนะครับอ่าโค้งสุดท้ายนะครับให้ป้าเตือนมาย้ำเลขให้นะครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ช่องศีขรภูมิทีวีนำกันแล้วกันนะครับ อ่าในห้องสิไป หาป้าเตือนนะครับ แล้วก็ไปถามแนวทางกับป้าเตือนเนี่ยเพิ่นย้ำเลขให้ให้เพิ่นฟันธงให้ว่าเป็นเลขตัวใด ไปเบิ่งเลยนะครับ
ผมตามโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับฝันดีบ่เนาะ
ก็เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ค่ะ
ฝันดีอยู่เนาะ
จ้า
นะครับสองงวดหลังสามงวดหลังเนี่ยถึกมาสุงวดเลยบ่ครับ
จ้าถูกโตด
ถือโต๊ด
ถือโต๊ด ดีบ่ถือโต๊ดอ่ะ
ถูกโตด
ถือว่าถูกอยู่เนาะ
จ้า
ถูกแล้ว
อืม
สามตัวเลยตัวนั้น
จ้า
เอาก็ถือสามตัวเก่งบ่
สามตัวโตด
แมน
เออ
<laughs>
คนเก่งเติบเยอะถ้าถือโต๊ดนี่ บ่ตรงกับโต๊ดนี่เนาะ
จ้า
นะครับสำหรับป้าเตือนนี่ก็ถือมาตลอด ถือสู้งวดก็ว่าได้ เอาถามแล้วแม่เท่นี่ความฝัน โค้งสุดท้ายแล้ว
งวดว่างหัน
เออ
งวดว่างหันก็ถือโต๊ด
อืม
โตดงวดก่อนก็ถูกโตด
งวดก้อนมันก็ถือโต๊ด สองงวดติดกันแล้วถือ
อืม
จ้า
โต๊ด บัดนี้งวดนี้มีความฝันยังครับ
ก็ฝันเห็นตะปูตะปาค่ะฝันบ่เป็นตัวเลขไหมจ้ะ
ฝันเห็นแต่ปูแต่ปลา
แม่นฝันเห็นปูเห็นปลา
มันสิตีว่าจั่งใดน้อไอ้เนาะ
บ่ตีแล้วก็เอาเลขมักเลยนะ
เลขมา
<laughs> เลขมักอยู่ในใจ
มีมีในใจแล้ว
ครับ
แม่นมีในใจแล้ว
อืม
จ้ะ
อืม
ถูกทุกงวดก็มีแต่เลขมักล่ะค่ะ
บ่ฝันจะได้ฝันต่องวดมาเลยบ่รึว่าเพิ่งฝันครับ
จ้ะ แม่น อันงวดออกศูนย์หนึ่งเก้านั่นฝันว่าเขาเอาหิวเนื้องัวมาให้ จ้ะ
อืม
ก็มือไปหยุมเนื้องัวเนาะเลยเอ๊สิถูกตัวใดน้อวะ คือเลขเจ้าของก็เสี่ยงไว้แล้วนะซื้อชุดนี้แหละซั่น
ครับ
<laughs> มางวดหลังก็ฝันว่าเขาหิ้วปลามาให้ จ้ะ
อืม
ก็ ก็หันบ่ถูกตรงเนาะได้แต่โตด
ครับ
<laughs> ค่ะ คือเลขมักอยู่ในใจแล้ว
ได้โต๊ดก็ดีแล้ว
จ้า
ดีก็พอถือ
<laughs>
แต่งวด
ป้าเตือนป้าเตือนก็ว่าให้หลายตัวเด้
อืม
ไม่หลายดอกค่ะ
บ่บ่บ่ได้หลายตัวเลข
ฝันเนาะนี่
จ้า
เรา
ความฝันเนาะก็
บ่
จ้า
ตีให้เลยแปลให้เลย
งวดนี้ก็ มักอยู่เก้าหนึ่งแปด
งวดนี้บ่ครับ
แม่นเก้าศูนย์สองเด้อบ่แม่น
งวดนี้เก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์สอง
ยัง
เก้าหนึ่งสองเด้
ยัง ยังเป็นตัวเก่า
อืม
ตัวเก่าอยู่ค่ะ
อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเอฟ
จ้า
ซี
แจ้งเพิ่นใหม่
ก่อนเด้อ
บ่ค่ะ
อันขึ้นหน้าจอให้เบิ่งคลิปที่แล้วนั่นขึ้นผิด
จ้าแม่น
ป้าเตียนบอกเก้า
เก้าศูนย์สอง
ศูนย์สองแอดมินไปขึ้นเก้าหนึ่งสอง
แม่น แม่น
เอาบ่แม่นมันสิออกเก้าหนึ่งสอง
อืม
ไปเปิดเห็นเมื่อวานเอา <laughs> คือสิออกตัวนี้ติ
เอาเอาพี่น้องก็
ว่ามันจะ
<laughs> จ้า
ถือโอกาส
ออกตัวนั้นซะบ่
ถือโอกาสแก้ไขคลิปนี้นะครับเป็นเก้าศูนย์สองเด้อ
เออ จ้า จ้าคันมักก็เอาตัวนั้น
กับกับอี
อืม
จ้า
หยังอีกตัวหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดกับเก้าศูนย์สองเอา
เก้าหนึ่งแปด
แม่นเก้าศูนย์สอง
บานบ่ผิดแล้ว
เก้าหนึ่งแปดเก้า
งวดนี้บ่
งวดนี้ค่ะ
ศูนย์สอง
เอามันห่างกันแค่แต้มเดียวเองตัวนี้เนาะ
งวดนี้
งวดสิมาเลยจ้ะ
งวดนั้นก็เก้า
เก้าศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แม่นบ่มันออกอืม
ศูนย์สามแมน
แม่น
ตัวนี้เป็นศูนย์สอง
แม่น
เก้าศูนย์สอง
โอ้
คือมัก
ไกลกันไกลกันแฮง
จ้า มัก
เด็กมาก
จ้า คืนก็ฝันว่าเขาเอาปลามา
นี่
ปลามาบัดนี้โอ้ยไข่เต็มท้อง
นี่ถึง
อืม
ปลานั่น
ครับ
ไข่มีแต่พวงใหญ่ๆหั่นนะ
ไข่ปลามีแต่พวกใหญ่ๆ
แม่น
ว่าสิได้เงินได้ทองอะตินี่ถ้าฝันเห็นปลานี่
จ้า <laughs> ถ้าฝันเห็นปลาเห็นนี่ก็ก็ว่าได้อยู่นะคะก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะจ้าเราก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
ครับ อืม ครับ
บ่มีตัวเลขเพิ่มเติมแน่บ่ครับ
มีเพิ่มเติมบ่
บ่ค่ะแค่นี้
ป้าเตือน
บ่มี
จ้าบ่มี
สองตัวได้บ่นี่สองตัว
มี
ตัดเอา
โอ้
อื
ตัดเอา
ตัดเอา
ม
สองตัวไปตัดเอาในนี่เนาะ
<laughs> ตัดเอาเองค่ะ
สิตัดเป็นจั่งใดล่ะ เป็นเก้าสามบ่
จ้า
เก้าสามกับศูนย์สองสิบ่
เก้าสามมาได้ไสอีก
แม่น
ฮะ
เก้าเพิ่นบอกเลขเก้าศูนย์
เพิ่นบอกเก้า
เก้าศูนย์
สองแหม
เก้าศูนย์สอง
สอง
เก้าศูนย์
ห้วย
จ้าเฮาก็
สอง
จะได้จะไปคิดถึงแต่เก้าสามเนี่ย
ตัด แน่
เออบ่แม่นสิออก
นี่ล่ะสิลงให้เพิ่นผิด
มันสิออก
มันเป็นตัวเก่าซะติ
อืม
บ่
มาสอดตัวเก่าบอกคือ้ยังไง
โอ
นี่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 เอามาเบิ่งนี่นี่นี่
อืมสิออกตัวเก่าบ่
นี่เขียนไว้แล้วนี่
อืม
โอ
จ้ะ
้
อันฝันฝันเมื่อคืนนี้สันฝันมาได้ปลาหลายนี่บ่บ่ตีให้เนี่ยติ
เอา
บ่ตีค่ะ คือคือก็สิว่าเลขตัวเสี่ยงไว้นี่แหละ
บ่ตีเด้อ
อืม
แบบทุกงวดแหละจ้ะ
เอา
ฝันว่า
เอาเอาเป๊ะๆเลย
แม่น
ฝันว่าได้ปลาหลาย
แม่น
อืม
เก้าศูนย์สองกับเก้าหนึ่งแปด
แม่น
ปลาก็ไข่เต็มท้อง
บ่เปลี่ยนบ่มีเพิ่ม
อืม
ไข่เต็มท้อง
ปลาก็แปดไข่ก็ศูนย์
อืม
เอา
หืม
อืม
ตีเอาค่ะ
ว่าไปแล้ว
ว่าไป
เอา
เอาบาน
มันกะสิทำนองนั้นตัว
มันก็ทำนั่นเนาะปลาเนาะ
จ้ะ คันตีก็เป็นแปดศูนย์นั่นแหละคันตีตีความฝันเนาะค่ะเนาะ
เนอกปลากับแปดตัวเนาะ น่ะ
เออตีให้ตีเพิ่มจากตัว
จ้ะ
อืม
นี้ความฝันแหม
แม่นตีเพิ่มตีเพิ่มก็ได้ค่ะ
ศูนย์เราก็มีอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
จ้ะ
ศูนย์เราก็มีอยู่นี่ศูนย์สองนี่ดิ
อืม อืม
เราให้ไว้เนี่ยก็คือเก้าศูนย์สองกับเก้าหนึ่งแปด
ศูนย์สองจ้ะ แม่น
แมน
แม่น
แต่
อืม
ให้ซองโต
แต่สองตัวนี่เราบ่ทันได้ให้
เออ
อืม
เอาความฝันแปดศูนย์เนาะ
ความ
เราให้เรา
ปลา
ฝัน
ให้เลย
กับแปดแม่น
แปดศูนย์เอาเอาความฝันแปดศูนย์แล้ววะ
อืมความฝันแปดศูนย์
แปดศูนย์
สองโต้บ่
แม่นสองตัว
สองโต้
เขียนเพิ่มให้แน่
จ้ะ
สองโต้สองโต้แปดศูนย์
เขียนเพิ่มให้แน่แปดศูนย์
แปดศูนย์
อืมแปดศูนย์
บ่มีปากกาปากกาอยู่ไสบุญ
ปากกาอยู่โอ้
เอาซ้ำนั่นล่ะบ่ต้องเอาหลายดอก
โอ้ปากกา
บ่ต้องเอาหลายเอา
เอาบ่
มันสิหลายบ่
อืม
นี่นี่นี่เอาตัวนี้สีน้ำเงินนี่เราเอาให้เขียนลงเอา
เราบ่
มันกับบ่หลายแค่เลขสองตัวแค่แปดศูนย์หนึ่งเนาะ
เอาให้เราเขียนเลยบันไดอ่ะ
อืม
ตัวนี้แล้วป้าเตือน
ลุงดมฝันยังครับ
ป่าเตือนคนฝันแม่น
เว้า
อยู่ไม่ได้นี่แม่
โอ้ซื่อๆอยู่ฝันว่านั่นเห็นบ่
นานให้มาแล้ว
อืม
สองตัว
จ้ะ
นั่นนั่น
ตัว
เป็นยาก
เห็นบ่เนาะนี่
ละ
ค่ะ
เนาะคือบ่เห็นนำเขาเนาะคือมืดตึบ
ถือ ถือแท้
จ้ะเห็นบ่ค่ะอืม
แท้เนาะ
แยงหันมาทางเพิ่นนำเห็น
เก้าศูนย์สอง
อืม
เนาะ
เก้าหนึ่งแปดแปดศูนย์
อ่านี่เด้อครับ แคปไว้ครับแคปไว
แม่น
แค่นี้ยังบ่ป้าเตือน
้เด้
แค่นี้แหละค่ะบ่
อ
โอ้
เปลี่ยนแปลงหรอกจ้ะ
บ่เปลี่ยนแปลงเลย
ศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งแปดแล้วก็แปดศูนย์
แปดศูนย์
น่ะ
ให้แล้วให้เลย
จ้ะ
ให้แล้ว
อันเดียว
ให้แล้ว
ให้เลย
หาเลยตัวเดียวๆ
ให้เลย ค่ะ
อื
ให้แล้วให้เลยไม่มีเปลี่ยนแปลงสองตัวตัดเอาเองเนาะ
ม
ค่ะ
เพิ่มเติมก็คือแปดศูนย์
อ่ะตัวตัวตัวเอง
แปดศูนย์ฝันว่าได้ปลาไข่
แมนงวดนี้
หาไข่เต็มท้องอยู่
ปลาไข่เต็มท้อง
อืม
อืมปลาไข่สุดยอดสุดยอด
อืม
สุดยอดเลย
ครับ
อยู่ไหนไอ้สามตัวนี่ป้าเตือนมักตัวใดที่สุดครับ
ตัวมากอ่ะตัว
วงกลมให้แน่นะครับ
แมน
มากนะ
เอาให้พี่น้องเพิ่นได้ตัดสินใจลงทุนได้ง่ายขึ้น
เนาะตัว
เอา
อืมโค้ง
ใจ
มากเนาะ
สุดท้ายแล้วเนาะ
ก็มันใกล้มือสิออกแล้วเนาะ
ค่ะ
แม่นภายใน
อืม
นั่น
นั่น
อืม
เลขน้ำใจเพิ่นเพิ่นมักแห้งเด้
นั่นเห็นบอก
อครับนี่
เก้า
พี่น้อง
เอฟ ซี ทุกท่าน
หนึ่งแปด
นั่น
วงกลมให้แล้ว
วงกลมเก้าเก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
ถ้าตัดเลนก็เก้าเก้าหนึ่ง
อันนี้คือตัวเด่นแหละเนาะนี่เนาะ
จ้าตัว
หนึ่งแปดเก้าแปด
เก้าหนึ่งแปดตัวรองมากกับเก้าศูนย์สอง
แม่นค่ะ
อืมสองตัวกับแปดศูนย์
ตัดเลนก็หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
อืม
แมน
อ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งกับตัดเลน
หนึ่งแปดแปดหนึ่งตัด
อืมจ้ะ
เอาเนาะ
เหรียญเอา
จ้ะ
แต่แล้วแต่มักเนาะหมื้อนี้เนาะอืมแล้วแต่มักก็เป็นแนวทาง
แล้วแต่มักค่ะเป็นแนวทางให้ซื่อ จ้ะเฮาบ่เฮาก็บ่ฮู้
ห้ามักห้ามักเพื่อนบ้านก็เอาไปเสี่ยงน้ำก็ได้เด้อ
อืม
จ้า
แมนวันศุกร์เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม อืม
อ่ะ
เอา
ครับผม
เอาละ
อันนั้นเด้ผู้นอนอยู่นั่นเด้
โชว์โดนบ่ได้
ยังยังครับยัง
ยังเราว่ายัง
มีมีตัวมักนำบ่
สิได้บ่เนาะงวดนี่
สมมักเป็นเลขเบิ้ลว่ะ
เอานั่นนั่นเอาเอาเอาตัวมักเอาตัวมักคันบ่ฝัน
เอา ปิดท้ายแล้วตัวมักเอา
สมมักก็เลขมักหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เอา
หนึ่งหนึ่ง
มักหนึ่งหนึ่ง
แมนครับ
หนึ่งหนึ่ง
มันมักมักหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเด้อของลุงดมอ่ะ
อืม
หนึ่งหนึ่ง
วังหันกับแปดแปดเนาะซื้อ
แปดแปดออกเก้าเก้า
แปดแปด
ออกเก้าเก้า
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 โอ้
เออ
มักหลายแปด
เออ
มาก
แปด
เออ
หลายแปดแปด
วันนี้มักหนึ่งหนึ่งครับ
อืม
มักหนึ่งหนึ่งมักเลขเบิ้ลเพราะว่า
ครับมักเลขเบิ้ล
แถวนี้สัญจรพร้อมเลยเนาะ
สัญจรเนาะ
กองสลาก
จอน
สัญจรสารคาม
สัญจรอยู่ออกออกอยู่สารคามงวด
เอามาสารคามบน
ครับ
แม่น
แม่น
สารคาม
สัญจรดอกสัญจรนี่มักจะออกเบิ้ลเด้
ลองเบิ้ง
แม่น
หนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งเนาะ
อ่ะเราบอกหนึ่งหนึ่งเอา
กับหนึ่งหนึ่งตัวเดียวละบ่บอกหลายตัวหรอก
แม่นดูลุงดมแล้วบ่บอกเคยบอกหลายตัวเถื่อ
เอา เอาก็สั่นก็เตรียมเพิ่มให้อีกแน่ตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งของลุงดม
หนึ่งหนึ่ง
เขียนใส่น้ำกันเลยสิ
ครับเขียนใช้น้ำหนาเดียวกันเลยครับเพิ่มเข้าไปเป็นสองตัวอีกหางหนึ่งอันนี้ของลุงดมเด้อ
อืม
มักตัวใด
เขียนซื้อบ่หรือเขียนตัวเลขลงเลย
เขียนตัวเลขเลยครับ
เขียนเขียนแต่ตัวเลขเลยก็ได้ครับ
ขีดวรรคกันหนึ่งหนึ่งโลด
อ่าอันหนึ่งหนึ่งนี่ของลุงดมเด้อครับของลุงลุงดมเพิ่นมักหนึ่งหนึ่งอ่าบ่แน่แล้วเลขออกสัญจรเนาะเดี๋ยวนี้อ่ะพี่น้อง
เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่ง
เพิ่มเติม
เพิ่ม
มือมือ
ค่ะ
เติมอีกตัวหนึ่ง
มือบังปะเตียนมือบังเลข
นะฟัง นี่สิ
ครับเอา
อ่า
ไปละครับ
เพิ่มเติมหนึ่งหนึ่งเด้อครับวางหัน
เอาบ่หลายหางแค่นี้ละ
กะ
อืมงวดก่อนละมักแปดแปดออกเก้าเก้า
ซี่โต
ออกเก้าเก้า
อื ม
มักคักแปดแปดนั่น
เออ เออ
ซื้อหลายไว้ตั้งลอตเตอรี่
คือหลายเลย
ลอตเตอรี่ก็หลายใบ
จ้ะ
โอ้ถ้าออกแปดแปดมาได้คักเลย
ได้หลายอยู่ค่ะ
ครับ
มันถึงไปออกเก้าเก้าเนาะ
ออกเก้าเก้าซะ
เอางวดนี้กันไว้สองสองไปน้ำในเด้อกันสัน
จ้ะ
อืม
สองสองศูนย์ศูนย์ไปสันเนาะ
จ้ะ
เออ
เพิ่มขึ้นลงเอาเองค่ะ
กินลงเอาเองเอาแต่ลุงดมมัก
อืม
จ้าอันนี้โตละมักค่ะ
หนึ่งหนึ่งตัวนั้นเนาะ อ่า
อ่า
อ่าครับโอเคครับผม
อ่ะขอบคุณหลาย
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ป้าเตือนลุงดมครับ
หลายๆครับ
ป้าเตือนลุงดม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ครับผม
นะครับ
ครับก็เป็นแนวทางนะครับเด้อก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับตัวเลขของป้าเตือนแผงพระนะครับที่เราได้นำเสนอคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ
จ้าเป็นแนวทาง
อ่านะครับ
ซึ่ง ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ขึ้นหน้าจอให้คลิปนะครับสำหรับ
อันนี้คือ ป้าเตือนแผงพระนะครับเราได้มาติดตามตัวเลข
คลิปนี้ก็ได้แก้ไขตัวเลขให้
ให้เอฟ ซี นะครับเนี่ยเลขป้าเตือนนะครับ
ถูกต้องนะครับแต่บ่ได้เปลี่ยนตัวเลขนะครับมีเพิ่มเติมมา
อ่า
ตัวเลขความฝันของป้าเตือน
เอาแคปไว้เด้อครับแคปไว้แคปไว้นะครับ
ตัวเลข ที่ลุงดมนึกชอบนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับที่เพิ่มมาแค่นั้นนะครับเราไปวิเคราะห์พิจารณานะครับมักชอบค่อยเอาบ่มักก็ชอบคนเดียวพันท่าน
เลยเข้ามาแล้วนะครับร่ำๆรวยๆนะครับ อ่าผู้ใดที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ อันนี้คือเลขป้าเตือนเด้อพี่น้องครับ
นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ทีวีนะครับวันนี้ผมเดิน
อ่านะครับอ่าผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้นำในกันแล้วกันนะครับสำหรับคน อ่าที่เข้ามานะครับช่องศีขรภูมิทีวีวันนี้นะครับ ได้มาติดตามตัวเลขเด็ดๆนะครับของป้าเตือนให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลง ประสบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ